ดีนะคะพบกับเราช่องพังตันหยงนะคะ วันนี้ก็มาพาพี่พลายทองคำนะคะ มาต่อสัญญาช้างนะคะ ที่โครงการคชอาณาจักรนะคะ วันนี้ อันนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินไปที่พักนะคะนี่ มาตรวจสุขภาพนะคะ วันสุดท้ายวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการตรวจสุขภาพน้องช้างนะคะ นี่ก็จะพาพลายทองคำไปตรงที่พักนะคะนี่ คุณตาก็ขี่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ สมส่วนนะคะ สุขภาพดีนะคะนี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานกระดาษ ใช่ไหม ใกล้จะถึง ทางนี้
มีนักเรียนว่านำมงเลย
วันศุกร์ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ที่ทำโรงงานกระดาษนะคะ จากมูลช้างนะคะ นี่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านยี่สิบหลัง มีนักเรียนนะคะ นี่มาศึกษาดูงานนะคะ ไปตามพยานเราไปก่อนนี่นะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้โรงงานกระดาษนะคะ จากมูลช้างนะคะ นี่ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
โอ้ย จะปล่อยจะปล่อยที่หน้าครับตัว
นี่นะคะถึงแล้วนะคะนี่ตรงที่พักนะคะ
เขาไปได้บ่รถมึง เขาไปบ่ได้เลย
ได้จอดจอดก็ได้เดี๋ยวยางลงไป
เขาไปได้โยมา มาจอดมึง ต้องคน
เขาไปทายหมูกุ้งรักหมูกัน
มาสิไปยืนท้ายพวกรถจะใช่
นี่นะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะนี่บ้านพักของคุณตา เมื่อคืนฝน ฝนมาแรงนะคะ นี่นะคะ เมื่อคืนฝนตกแรงมาก นี่นะคะ ตรงนี้น้องก็จะพักตรงนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่มีโรงนอนนะคะนี่ ตอนกลางวันก็อาศัยแดดร่มไม้นะคะ ก่อนนะคะ แต่ตอนกลางคืนก็คุณตาจะเอามามัดไว้ตรงนี้นะคะนี่ นี่นะคะ ตรงที่น้องจะนอนช่วงกลางคืนจะนอนตรงนี้นะคะ แต่กลางวันก็คุณตาจะพาออกไปข้างนอกก่อนเพราะว่ายังไม่มีที่นอนนะคะ
พาไปตัดหญ้าน้ำ
เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ก็จะแฉะๆหน่อยนะคะนี่
ใต้ตารางมึงก็นอนกับรวมเลย
ฝนมาแรงนะคะเมื่อคืน
บ่มันบ่มี
ฝากแม่ๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องเล็กๆของน้องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ